สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกนะครับ สำหรับน้องๆนะครับ น้องๆที่ ชอบนะครับ ชอบในการตีเหยื่อปลอมนะ ตกปลาช่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ น้องๆมันมาที่บ้านนะครับ แล้วคราวนี้มันถามว่าพี่ พี่ไปตกปลาช่อนน่ะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ต้องใช้อะไรบ้างในการตีเหยื่อปลอม ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ทำนี่ทำคลิปขึ้นขึ้นมาเพื่อ ให้น้องๆมือใหม่นะครับ ได้ได้รู้นะ สำหรับคนที่ รู้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือว่าแบ่งปันความรู้กันก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าอะไรมันขาดหายไปนะครับ มาเดี๋ยวผมจะบอกอย่างแรกนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเลยนะครับ ในการตีเหยื่อปลอมตั้งแต่ ใต้น้ำแล้วก็ผิวน้ำ อย่างแรกเราใช้รอกคันก่อนเลย นะครับ ใช้รอกกับคันก่อน นะครับ ใช้รอกกับคันก่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรอกสปินนะครับ จะเป็นว่ารอกสปินหรือรอกเบสก็ได้นะ เราก็มี สมมุติว่า น้องๆซื้อรอกมาเลยหนึ่งตัว นะครับ รอกเบสหรือว่าสปินก็ได้หนึ่งตัว แล้วก็คันที่เป็นตระกูลตีเหยื่อปลอมตั้งแต่ เวทแปดสิบเจ็ดหรือสิบ ยี่สิบหรือหกสิบสองก็ได้นะครับ งานปลาช่อน รอกจะเป็นรอกเบสหรือสปินเบอร์ หนึ่งพัน ถึง สองพัน นะครับ งานตีเหยื่อปลอม มันจะตีไม่เหนื่อยนะครับ มันจะไม่เหนื่อย ถ้ารอกใหญ่คันใหญ่จะตีเหนื่อยนะครับ สาย พี อี ก็ใช้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า อ่า พี อี สอง ถึง พี อี สาม ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ แต่ตัวนี้ผมใช้ สองจุดห้า นะครับ ใช้ พี อี สองจุดห้า นะครับ อ่ะ รอก คันสาย ต่อไป เป็นสายช็อคนะครับ สายช็อคฟูโรคาร์บอนนะ สายช็อคฟูโรคาร์บอน ต่อสายหน้าเพื่ออะไร นะครับ ต่อสายหน้าเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะสายก่อนนะ พี่ครับ พี่ต่อสายหน้าเพื่ออะไรครับ หนึ่งนะครับ เวลาเราตีเหยื่อเข้าป่าไปเนี่ย ถ้าเป็นสาย พี อี เนี่ย มันจะเข้าไปพันป่านะครับ แล้วมันจะแน่นดึงแล้วก็จะเสียเหยื่อแล้วก็ขาดนะครับ แต่ถ้าเรามีสายช็อคเนี่ย พอเราเหยื่อสมมติเหยื่อไปคล้องไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเด้งออกมาแล้วครับเห็นไหมเด้งแล้ว พันปุ๊บอ่ะมันเด้งแล้วนะครับ แล้วก็สองต่อสายช็อคเพื่อกันปากปลาที่กินเข้าไปแล้วขาดนะครับ สาย พี อี บางทีมันก็ขาดได้ง่ายนะ สายช็อคมันก็จะช่วยได้เยอะ แล้วก็อ่าสาม สายช็อคเนี่ย สมมุติเราตีเหยื่อเข้าไปในพุ่มหญ้าเนี่ยนะครับ มันจะมันจะไม่ มันจะไม่เกาะง่าย แล้วก็จะไม่ทำให้สายเราเนี่ยขึ้นขุยนะครับ สาย พี อี เราจะไม่ขึ้นขุยเลยนะ สายช็อคดีนะครับ ต่อไว้มันมีข้อดีมากเลยนะครับ ไม่งั้นเขาไม่ต่อกันนะ แล้วต่อไปก็เป็นกิฟ กิฟเนี่ย ถ้าเป็นกิฟทั่วๆไปก็อยู่ประมาณเบอร์สอง เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนะครับ ใช้ได้พอดีนะครับ อ่ะ ไปแล้วคันลอกนะครับ สาย สายช็อคนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกนี่ขาดไม่ได้ gripper เราไม่ต้องใช้ของแพงก็ได้ครับ ตัวละร้อย สองร้อยก็พอนะครับ เพื่อไว้หนีบปากปลานะครับ เวลาเราเหยื่อติดปุ๊บ เราก็หนีบไปที่ในปากปลาเลยนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นคีมนะครับ คีมปากแหลมนะครับ อย่าไปใช้มือปลดนะครับ อย่าไปใช้มือปลด แล้วก็เอามือจับปากปลาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สะบัดตรงเนี้ยเลือดเลยนะ ใช้ gripper หนีบไว้แล้วก็ใช้คีมปลดนะครับ คีมปากแหลม gripper นะครับ <coughs> คีมปากแหลมผมแนะนำให้มันมีเงี่ยงนะ เพื่อไว้เปลี่ยนใบหลิวได้นะครับ ใส่ speed link ได้ ไปแล้ว แล้วก็คันลอกสาย gripper คีม อ่ะ ต่อไปมาเหยื่อ เหยื่อก็เป็นเหยื่อกบยางทั่วไปนะครับ แล้วแต่รักชอบอ่าค่ายไหน หรือว่าตัวไหนดีเราก็ใช้ตัวนั้นนะ แต่ของผมใช้เป็นส้มฉุนสีชมพูนะครับ ตัวนี้ไม่พลาดเลย <laughs> ของผมจะเป็นเบ็ดไทเทแล้วก็ใบเคาะนะครับ เบ็ดขนาดหนึ่งโอ เนื้อยางเหนียวนุ่มชุ่มคอ <laughs> ก็ยังว่าเนาะใช้ทำเองก็ต้องใช้ของตัวเองนะครับ เป็นงานผิวน้ำ ผิวน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นตีนเตะที่ผมทำเองนะครับ ไม่ว่าจะกบไม้กบสายนะครับ เราใช้ได้หมดขอให้เป็นงานผิวน้ำนะ สำหรับตีป่าหญ้าแหน ป่าหญ้าขน ป่าหญ้าผักบุ้งนะครับ ป่าจอก ป่าอะไรเนี่ย ป่าผักตบอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่า งานใต้น้ำ งานใต้น้ำก็จะมีกระดี่นะครับ ก็จะเป็นกระดี่เนาะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่ะ ก็เป็นกระดี่ จะเป็นกระดี่อะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นกระดี่ ตีใต้น้ำก็จะมีพวกกระดี่นะครับ แล้วก็พวก หนอนยางนะครับ หนอนยาง ปลายาง หนอนยาง ปลายาง กระดี่ อ่า ใบหลิวแบบ อ่า ใต้น้ำอะครับ ก็จะเป็นงั้น แล้วก็อะไรอีกอะ ก็ประมาณนี้นะ พวกใต้น้ำที่มันกินง่ายๆนะครับ ก็มีพวกกระดี่ นะครับ แล้วก็เป็นปลายางหนอนยางประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า พวก สิ่งเล็กๆน้อยๆ พวก อ่า ยังไงล่ะ พวก ที่เราต้องจำเป็นในการตกปลาก็มีพวกน้ำนะครับ เป็นพวกน้ำกินน้ำดื่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ในการออกทริปแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ อ่า รองเท้าบูท ถ้าไม่เป็นรองเท้าบูทผมก็จะใช้เป็นรองเท้าที่ อ่า เขาเรียกอะไรอะ รองเท้านินจา ที่เป็นรองเท้ายาง ไอ้รอง รองเท้าผ้านะครับ รองเท้าบูท รองเท้าผ้าเนี่ยสำคัญนะครับ เพื่อ <laughs> เวลาเราเดินน่ะ มันมีที่เราลุยอาจจะมีปิง มีงู มีหนาม มีขวดแก้ว ขวดอะไรที่มันแตกนะครับ แล้วก็หอยก็มีนะ ถ้านาน้ำท่วมนะครับ ถ้าป่ารกๆก็ใส่บูทกันงูกัดได้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีพวกนี้แหละในการตีเหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็ถุง ถุงใส่รอก เวลาเราขี่รถบางทีขี้ฝุ่นจะเข้าแล้วมันจะพังไวเนาะ สำ- สำหรับสายลุยสายข้างทาง หมายคลองประมาณนี้นะครับ หมายคลองก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าคลองรกๆอันตราย มีงูมีอะไรกัดเราได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าผมไม่ได้ออกไปตกปลานะ ช่วงนี้อยู่ร้านตลอดเลย ไม่มีคลิป <laughs> ไม่มีอะไรพี่น้องได้ดู อย่าลืม ติดตามกบยางส้มฉุนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Next Gen นะครับ แล้วก็กบยางตีนเตะนะครับ กบไม้กบสาย ของ อ่า ส้มฉุนเองนะครับ ฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายคลิปตกปลาให้ดูนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ